โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Dragonball Legends นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นโหมด PVP นะ โดยจะมารีวิวตัวละครของ Kefla นะครับ อ่า เป็นตัวละครใหม่นะครับ ที่ผมเพิ่งเปิดค่ายมาเลยนะ ผมจะไม่อ่านความสามารถของมันละกันนะครับ ให้ให้ไปดูกันเอาเองใต้ใต้ใต้คลิปนี้นะ ใต้ลิงก์ เราจะแปะลิงก์แปลไทยอยู่นะครับ เพราะว่ามันอ่านได้ไง อ่านง่ายกว่าด้วยนะครับ ไม่ต้องมานั่งฟังผมแปล มันจะแบบ ผมจะอธิบายไม่เข้าใจซะเปล่านะ โอเคนะครับ ส่วน equipment จะมีประมาณนี้นะ เป็นของอันนี้นะ บวกบาร์แท็กอะไรก็ว่าไปนะ อ่า ผมจะเน้นไปทาง strike damage นะครับ เพราะว่ามันตีหมัดแรงมากนะตัวนี้ มันเป็นสายหมัดด้วยไง เออ ก็เลยเน้นไปสายหมัดมาแหละดีแล้วนะครับ ถ้าเป็นเน้นสายบาสก็ไม่ไหวหรอกผมว่านะ แต่ก็ตัวนี้ครับ damage มันเยอะอยู่ อืม damage มันเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เก่งมาก ก็มาลองดูกันนะครับ ว่าผมจะเล่นได้ดีหรือเปล่า โอเคนะครับ นี่เรามาเป็นเจอของทีมไซย่านเองนะ อันนี้มีบารัก มีลาดิสนะครับ จากตัวตู้ใหม่ ตู้ที่แล้วนะครับ เออ นะ โอเค ผมจะเอาเป็นตัวอะไรมาเล่นดี Kefla อยู่แล้วนะครับ เราจะมารีวิว Kefla นั่นเอง Kefla โกจิต้าก็ดี อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นศัตรูเขาไม่มีสีม่วงนะ เออ โกจิต้าก็ได้นะ เพราะว่าศัตรูไม่มีสีม่วง ตัดไป โอเค มาเริ่ม บัฟไปก่อนนะครับ เรียบร้อย เสร็จ Kefla แล้วรอบนี้ ชึบ ดูครับ damage <laughs> นี่บาดักมันมี buff tank นะเนี่ย ครึ่งหลอดไปแล้วนะครับ ไม่มันเพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ดด้วยนะตัวนี้ ติดตัวมาให้เลย ยกเลิกไม่ได้ด้วย โคตรดี ของเขาดีจริง โอ้โห ไม่ทัน ไม่น่ารีบเลย โดน อือหือ เต็มเต็ม เรียบร้อย ระยะทีมาแล้ว อ้าว หลบไม่ทันเหรอเพื่อน นี่แล้ว ชึบ อาร์ อาร์ ไปเลย ไม่ต้องรีรอ เตะตัวการไปก่อนนี่แหละ ไอ้ตัวเนี้ย แต่จริงๆบาดักก็ตัวการเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเพื่อนตายไปแล้วมันจะแปลงร่างได้นะ เปลี่ยนร่าง อันตรายเหมือนกัน ต้องระวัง น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าบารักมันได้แบบคอมโบนี่ผมตายได้เลยนะ ต้องระวังให้ดีเลย โอ้โหโดน ไม่น่าเลย เบจิต้ามา นี่เรา โอเคเปลี่ยนร่าง <laughs> ผูกผ้าพันคอเอ้ยผ้าผ้าพันหัวแล้ว นี่เราตาเราแล้วเพื่อนบาดักเหรอ เอ้า กดต่อยทำไมวะนี่ล่ะยังยังไปได้ต่อ <laughs> ไปกดต่อยตอนไหนวะเมื่อกี้ เกือบไป นี่ล่ะเปลี่ยนตัวมาแล้วไง ไม่ทันหรอกเพื่อน เราได้เราได้ มา เอาแล้วเอาแล้วล็อกแล้ว นั่นนะ อ้าว อย่าพลาดเพื่อน อย่าพลาดถ้าพลาดจะเป็นแบบนี้ ไปเลยกัปตันอ้าว จะบอกว่ากัปตันโลลี่ป๊อปนะครับเพราะว่าห้าเต็มเมจแม่งคล้ายๆกับไอติมโลลี่ป๊อปเลยสีแม่งหลักสีมากรอบนี้เจอทีมก๊อตคีนะครับผมก๊อตคีปะทะฟิวชั่นมาดิ ทีมเขาฟูมากเลยเนี่ย ดาวแดง สามตัว <laughs> สี่ตัวดิเออ โอเคมี บี แอล เอฟ ด้วยนะ อ่าฮะ เอาไงดีวะ โกก๊อตต้องมาแน่โกก๊อตไม่ก็เบเบต้าบูนี่คือน่ากลัวเหมือนกันนะเคฟาดโดนตบได้แบบง่ายๆเลยนะครับมันไม่ใช่เป็นตัวหนาอะไรมากนะมันก็บางเหมือนกัน โอเคผมจะเอาเวจิโต้ไป Kefla แล้วก็ อืม นี่เหรอเวจิต้าเหรอ ประมาณนี้ก็ได้นะ หรือเวจิโต้แดงก็ได้ เอาไงดีวะ คิดไม่ออกคิดไม่ออกแบบนี้แหละเนาะโอเคไปลุย แพทสองเริ่มได้ ไม่ให้หรอกเพื่อน แบบนี้ไงเล่า รู้สึกปิงๆด้วยนะเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะปิงๆหน่อย โอเคไคโอเคนมาแล้ว โอเค อ้าว อย่าลืมดิว่าเรามีหลบนะเพื่อน ล็อกเลย นี่ละโอ้ ผมกดโคตรมั่วเลย มาโกก๊อตมาละ อ้อตายเรียบร้อยมาแต่หลบกัน เบโต้มา พลาดอีกแล้ว โดนล็อกไปเลยเรียบร้อยต่อด้วยคอมโบ ได้อยู่นะครับไม่เจ็บเท่าไหร่ การเขียวไปก่อน ทำไมเขาชอบลืมว่าผมยังไม่ได้หลบวะ ล็อกไปเลย ตายซะ โกก๊อตนี่ถึกมากเลยเนี่ย ผมอยากได้โกก๊อตมากเลยวะ โอ้โห โดน แย่แล้ว เตรียมตัวให้เบโต้มาแทง อ้าว เพื่อน อ้าว เพื่อน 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 ฮัลโหล เป็นไรอ่ะ เสร็จโจรดิ โจรเขาไม่ให้โอกาสกันหรอกเพื่อนแบบเนี้ย มา ตาย ตาย เสร็จโจรแน่นอนแบบนี้ ไม่รอด ปิดฉาก ว้าไปเลยกับตาลลี่ป๊อปในปิดฉากสมใจหวัง ไอศครีมหลากสีตูม ผมชอบการซูมกล้องมากเลยอ่ะ มันแบบ มันดูแบบนะ ชอบมาก โอเค ถือว่าเป็นตัวที่ท่า damage สวยนะ ตัวหนึ่งเลย นะ โอเคนะครับ มาเจอทีมอะไรก็ไม่รู้ rank สามสิบหกเท่ากัน ผมไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นอะไร ผมว่าไม่น่าเป็นคน เอ้ย ไม่น่าเป็นบอทใช่ไหม เพราะว่า อาร์ พี ก็ไม่ได้เท่ากันกับผมนะ เพราะว่าถ้าจะเป็นบอทเนี่ย อาร์ พี มันจะเท่ากัน แล้วก็ rank จะเท่ากันด้วย อันนี้ไม่น่าใช่บอท ต้องรอดูการเล่นที่แท้จริงในเกม ถ้ามันเป็นบอทแต่ผมพอดูออกอยู่ โอเค ทีมแบบนี้แหละ เฟี้ยว เงาะ อืม ประมาณนี้แหละ โอเคละ ไม่ดิ แบบนี้ แบบนี้ดีวะ แบบไหนดีอะ แบบนี้แหละเนาะ ไป คนแล้วแหละแบบเนี้ย เสร็จโจร เผลอไปพลาดหลบนะครับ เราหลบเราหลบไปแล้วนะ จริงๆเข้าสวนเนี่ย เรา เราตายแล้ว เอ้ย เราโดนแล้ว โอเค บิเจต้ามา ดู damage Kefla ดิ ตัวสีม่วงยังไม่เว้นเลยเหรอ มัน combo แบบเรื่อยๆมากตัวนี้ การ์ดก็เด้งเร็วนะครับ แล้วใช้คอร์สในการกดการ์ดหมัดโคตรนั่นเลย โอเคโดน ไม่เป็นไร เปโต้เรามีการ์ดเขียวอยู่ เขาเล่นแบบไม่ใช้ step เลยนะครับ เขาเล่นแบบต่อยรัวๆอย่างนี้เลย ก็ถือว่าโดนไปแล้วกัน อืม ตายไป <laughs> ไม่หลบด้วย เอาว่ะ โอเค Kefla ตอนนี้มี buff tank อยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ ตามด้วยการ์ดเขียวแบบนี้ ไม่หลบก็โดนดิ ไม่ลองเปลี่ยนตัวมาสักทีน่ะ ดูนะครับ สีม่วงแล้วไง กับตาโลลี่ป๊อปมาแล้ว นี่เราเบจิต้าเหรอ อุ้ยไม่ตาย <laughs> นิดเดียวนึกว่าจะตายโหเฮ้ยหลบได้ด้วยเหรอ เอาว่ะ เปโต้มารับแทน ไม่น่าแรงเท่าไหร่ใช่ไหม ผมเชื่ออย่างนั้น อุ้ยแรงอยู่นะ นี่ล่ะ ตาย โอเคมา รอบนี้นะครับ ฟิวชั่นนะครับ ฟิวชั่นครับ แรงเท่ากัน แต่ อาร์ พี ไม่เท่ากัน มัน bot หรือคนวะ ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่แล้วมั้ง เพราะว่าผมไม่ได้เล่น PVP นานไง เลยไม่รู้ว่าระบบเขาจัดว่ามายังไงอะไรยังไงนะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผมเล่นแบบเล่นกับ bot นะ แต่ผมเล่นแบบไม่ตัดละกัน เออ คิดงี้แล้วกัน เล่นแบบไม่ตัดเลย เออ จะเจออะไรก็เจอนะครับ จะแพ้ก็แพ้นะ อ่ะฮะ เบจิโต้ต้องมาแน่ๆ ผมต้องเลยเอาเอาเบโต้เหลืองไปก่อน ตามด้วยกูจิต้า แล้วก็ตัวนี้ อืม จัดไปอืม คนเล่นแล้วเนี่ยแบบเนี้ยอ้าว โดนดิ ไม่หลบอ่ะ โอเค หลบได้ โอ้โห เขารอจังหวะเลยนะเนี่ย โดนละ ไม่เป็นไร แทงไป คอมโบยาวเลยเห็นไหม <laughs> Kefla ตัวที่คอมโบยาวมากนะ ครึ่งหลอด เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห โคตรเอา โคตรแรงเลยว่ะ โอเค ตาเราละ โอ้ลืมไปเราต้องใช้หมัดนี่หว่าแม่งเอ้ย แย่เลยแย่แย่แย่ใจเย็นเข้าไว้ อ่าหลบไม่ทัน ต้องยอมโดนแล้วอย่างนี้ ปิดตาไม่น่ารอดเท่าไหร่ แต่ถ้าเอา Kefla มานี่โดน ultimate card ตายแน่นอนนะครับ อ่าหลบอีกแล้วไม่ไม่ไม่ อุ้ยเกือบ อ่า ยังจะกดไม่นั่นอีกโอ้โหรอบนี้โดนขาดลอยเลยว่ะ ขาดลอยมาก ตายเรียบร้อยเลยโอ้โห ไม่ได้แตะตัวเลยเว้ย แม่งเอ้ย เออได้แตะตัวสักทีโหเอ้ย โคตรพัง มา คอมโบไปก่อน เอา main ability มาก่อน ถ่วงเวลาให้ main ability ก่อน โอเคได้ละ อาร์ อาร์ ไปเลยนะครับ บาสอาร์ตออกไป อืมเสียดายว่ะ แม่งเอ้ย ผมไปพลาดหลายจังหวะเหมือนกันเมื่อกี้ ตอนแบบ จะอะไรยังไงไม่ได้คิดให้ดีก่อน มาเลย หลบได้เว้ย เรารู้ว่าเองจะรอจังหวะ ใช่ไหม โอเค โดนอาร์นี่ตายแน่ๆว่ะ โอเค ได้หลอดหลบเพิ่ม อ้าว อ้าว พังแล้วน่ะ อ้าว อ้าว <laughs> สามหนึ่งว่ะ เวจิโต้สามหนึ่ง เอ้ย ดีนะยังเรายังมีสติอ่ะ ถ้าเป็นผมแต่ก่อนนี่ผมเล่นพังแล้วมั้งเนี่ย แล้วดูท่าแม่งออกจังหวะฟันจะตายพอดีโคตรเท่ เออ ชนะได้ไงวะ เวจิโต้ไอ้ตัวพลิกเกมจริงๆเลยวะแม่ง ตัวพวกรีหลอดหลบได้นี่คือพลิกเกมของจริง เมื่อกี้นี่หลอดหลบช่วยชีวิตนะ เวจิโต้เขาใส่บิ๊กแบงแท็กมาด้วยไง ผมเลยได้หลอดหลบฟรี ไม่งั้นผมโดนอาร์ก็ตายแล้วมั้ง เออ อันนี้เขาอาจจะพลาดเองก็ได้ โอเค มารอบสุดท้ายนะครับ แมตช์ท้ายแล้วนะ เจอทีมฟิวชั่นเหมือนกันนะครับผม จัดมา Kefla ศัตรูนี่ สีม่วงเก่งๆไม่ได้มีนะ งั้นเอา Kefla ไปดีละ อ่ะ Kefla โกเจต้าไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงเป็นตัวอะไรดีเอ่ย อ่านี่ก็ดีนะโกเจต้านี่ก็ดีนะ ประมาณนี้ น่าจะโอเคแหละ โอเค ไป ลุย อ้าเอาโกเทงมาด้วยเหรอ โอ้ยเขารอจังหวะเนี่ย ให้ตาย โกเทงนี่ตัวระวังเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ทันหรอกเพื่อน เราเร็วกว่า เด้งเลือดกลับมา การ์ดจงหายไปซะสามใบ บอทเล่นบ่วะ ฮะ อารมณ์เหมือนบอทเล่นไงไม่รู้ บอทมันชอบไม่หลบนะครับผม มันจะหลบแบบหลบแบบจังหวะที่แบบมันหลบได้ยังไงอะไรเงี้ย ผมว่าใช่วะ เนี่ย ไม่ยอมหลบเลยอ่ะ ผมว่าบอทเล่น หรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่อยากการันตีเท่าไหร่ ตายแล้วอ่ะ อัพโซมาก็ไม่เต็ม บอทเล่นชัดๆ ปิดฉากไปเลย ไอ้บอทป้า นี่แล้ว โอเค มา แมตช์ท้ายจริงๆแล้ว อันนี้เจอทีมสุดยอดทีมนะครับ เป็นทีมฟิวชั่นนะ แล้วคือ Equipment ไม่ได้แพ้ผมเลยนะครับ น่าจะตึงใช่ น่าจะตึงใช้ได้เกมนี้นะ ก็จัดมาเลยแล้วกัน มา แมตช์ท้าย ขอหนักๆ น่าจะหนักอยู่ <laughs> โอเค เปเจโต้ไปนะครับ อันนี้ อืม โปเจต้า ดีเปล่าวะ โปเจต้า แล้วก็ นี่ Kefla ประมาณนี้แหละ เออ สามตัวนี้แหละ น่าจะโอเคแล้วแหละ นะ ไป อ้าว เปเจโต้มาทำไม <laughs> เรารู้นายจะทำอะไรอ่ะ โอเค สายยามาแล้ว Kefla มา การ์ดหายไปซะ สามใบไปดี เด้งมา โอเค เด้งเลือด เกลียดจริงๆ ไอ้การ์ดเขียวเบจิโต้เหลืองเนี่ย แต่ผมใช้เองผมก็ชอบ โอเค อันนี้เขาไม่รอเรานั่นแหละ เขาไม่หลบแล้ว อ้าว โอ้โห ตาย แย่แล้ว โดนเลย ตายเลย ตายเลย Kefla กูตายอ่ะ เรียบร้อย ไม่ทันทำอะไรตายแล้วอ่ะ แปลงมั่ง ขอแปลงร่างมั่ง เขาน่าจะได้ อาร์ อาร์ แล้วมั้งเนี่ยผมว่านะ อ้าว ไม่เปลี่ยนตัวเหรอ ฮะ เปลี่ยนตัวหน่อยไหมอ่ะ เออ อย่างนั้นแหละ เบโต้ล็อก โอ้โห เขาไม่หลบแม่งผมพลาด โอ้โห อาร์ อาร์ น่ากดสวนมาเลยดีกว่าจังหวะนี้ คิดไม่ถึง หมัดแล้วกันนะ หวังว่าจะสุ่มให้โดน หวังอย่างนั้น ชึบ โอ้โห การ์ดฟ้าแม่งเอ้ย โอกาสรอดยากแล้วจังหวะนี้ Kefla โดนเปิดก่อนตาย เวจิโต้แม่งแรงจริงนะ ตัวเหลืองเนี่ย เรียบร้อยนะครับ ตัว damage หลักเราไปแล้ว หายไปเลย หลบได้ โอ้โห หลบไม่ทันอีก ตัว combo ยาวแน่ครับ เผลอๆนี่ตายได้เลยนะเนี่ย โดนการ์ดฟ้าโคเจต้านี่คือ มันแรงด้วยไงประเด็น ตายแน่ เชื่อผมป่ะ ไม่น่ารอดเท่าไหร่ ใจเย็นเพื่อน ไม่ เสียดาย Kefla โดนเปิดก่อน ตายเลย ตัว damage หลักไม่ได้อยู่ทำการ เรียบร้อยครับผม แมตช์ท้ายแล้วก็แพ้ไป ขอหนักๆก็หนัก หนักจริงๆ แต่มันก็ผมเล่นโดนเปิดก่อนอะตัว damage ตายก่อน นะ มันก็เลยแบบ หายไปตัวนึงอะทำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่ นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะ ก็อยากทำคลิปอะไรสามารถบอกกันมาได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ผมก็สวัสดีครับ อ่า คลิปนี้สนุกมากนะ โอเค